สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังต้องพบกับทีมไทยในรอบรองชนะเลิศศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังต้องพบกับทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า การแข่งขันมันจบไปแล้ว ถ้าพวกคุณไม่สบายใจก็ปล่อยมันไป หวังว่าพวกเราจะได้เป็นแชมป์ในปีนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ พบกับทีมไทย ทำไมต้องไปกลัว ถ้าหากตั้งเป้าที่จะเป็นแชมป์ ยังไงพวกเราก็ต้องพบกับทีมไทยอยู่ดี ถ้าหากเอาชนะได้ในรอบรองชนะเลิศ โอกาสในการเป็นแชมป์ก็จะเปิดกว้างมากขึ้น ถ้าคุณแพ้ก็แค่กลับบ้านก่อน ไม่เห็นมีอะไรต้องไปกังวลเกี่ยวกับทีมไทย คุณจะไปกลัวอะไร ลุยไปเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มาเพื่อป้องกันแชมป์ พวกคุณก็ต้องชนะไม่ใช่เหรอ เจอช้าหรือเร็วก็ไม่เห็นแตกต่างกัน กลัวว่าจะได้ที่สองแล้วต้องพบกับทีมไทย ตอนนี้ก็แค่ลงเล่นไป ก็แค่นั้นแหละ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทฤษฎีสมคบคิด โค้ชต้องการให้เพื่อนร่วมชาติชินแทยังมาเจอกันในนัดชิงชนะเลิศ ดังนั้นเขาก็เลยให้อินโดนีเซียเป็นอันดับที่หนึ่ง เวียดนามชนะไทย อินโดนีเซียชนะสิงคโปร์ ทั้งสองทีมจับมือกันเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ กลายเป็นเกาหลีดาร์บี้แมตช์ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ชนะแต่ก็เหมือนแพ้ ผู้เล่นเหนื่อยล้า แล้วยังต้องมาพบกับทีมไทยอีก โชคไม่ดีเลย ไม่คิดว่ามาเลเซียจะอ่อนขนาดนี้ คาดการณ์ว่าแชมป์และรองแชมป์ในปี สองพันสิบแปด พวกเขาจะไม่สามารถป้องกันความสำเร็จของพวกเขาในปี สองพันสิบแปด ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันคิดว่าพวกเรากลัวไทยมากกว่า เพราะว่าระดับด้านจิตวิทยาเหนือกว่า เวียดนามมักจะแพ้ให้กับไทยในแมตช์สำคัญ จึงทำให้พวกเรารู้สึกกลัวทุกครั้งที่พบกับพวกเขา พวกเราพบกับหลายทีมในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ก็ไม่ได้แพ้ขาดนะ ดังนั้นถ้าหากสภาพจิตใจโอเค ในแมตช์ที่พบกับไทย ก็ยังพอที่จะมีความหวัง อย่าเพิ่งสูญเสียศรัทธา ในด้านจิตวิทยาให้นึกถึงดึกจุงไมาย เขาคุมทีมฟุตบอลหญิงของเวียดนาม ทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากเมื่อพบกับทีมไทย ฟุตบอลหญิงทีมไทยไม่สามารถเอาชนะเวียดนามมาเป็นเวลา สองถึงสาม ปีแล้ว หวังว่าทีมชายก็จะทำได้ด้วยเช่นกัน มุมมองท่านต่อมาครับ อินโดนีเซียพบไทยในรอบชิงชนะเลิศ ทีมไทยจะเอาชนะอินโดนีเซียได้ สามศูนย์ และเป็นแชมป์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถ้าหากดูจากสไตล์การเล่นและการจบสกอร์ของเวียดนาม อย่างกับทีมกัมพูชาแน่ ฉันคิดว่ามันไม่เลวเลยทีเดียว ในนัดชิงชนะเลิศ จะเป็นการพบกันระหว่างไทยและอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากคุณพบกับทีมไทย คุณก็จะได้หยุดพักอีกหนึ่งวัน ตอนนี้ฉันหวังว่านักเตะจะนิ่ง และมีความมั่นใจเมื่อพบกับทีมไทย ขอแค่อย่ายืนขาแข็งก็พอ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าทีมไทยแข็งแกร่งกว่านะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่ว่าคุณจะเจอใคร คุณก็ต้องสู้ โดยส่วนตัวแล้ว ฉันคาดว่าเวียดนามจะพบกับไทยในรอบชิงชนะเลิศ แต่การพบกันในรอบรองชนะเลิศก็ดีเหมือนกันนะ ในช่วงสามปีที่ผ่านมา พวกเราประสบความสำเร็จมาอย่างมากมาย แต่พวกเรายังไม่สามารถเอาชนะทีมไทยในระดับทีมชาติชุดใหญ่ได้เลย พวกเขาเป็นคู่แข่งที่สำคัญของพวกเราเสมอมา ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ หลังจากประสบความสำเร็จในระดับทวีป ฉันไม่รู้ว่านักเตะและโค้ชคิดยังไงนะ แต่แฟนบอลจำนวนมากคิดว่า เวียดนามจะสามารถรับมือกับคู่ต่อสู้จากอาเซียนได้อย่างง่ายดาย เกมสองนัดในรอบรองชนะเลิศ จะให้ความกระจ่างแก่พวกเรา ว่าระดับของพวกเรานั้นอยู่ตรงไหน ทั้งตัวผู้เล่นในรูปเกมการเล่นของไทยในรายการ เอ เอฟ เอฟ ในปีนี้ไม่ใช่เรื่องตลก มันคือความท้าทายอย่างแท้จริง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เมื่อคุณพบกับทีมไทย คุณทำท่าอย่างกับพบกับทีมบราซิล ผมเฝ้ารอชมการแข่งขันในแมตช์นี้อย่างใจจดใจจ่อ มันนานมากแล้ว ที่ไม่มีการแข่งขันที่เฝ้ารอคอยแบบนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ มีคนบอกว่า พวกเราไม่ชนะไทยมา สองถึงสาม ปีแล้ว ในรายการที่เป็นทางการ มันหมายความว่าทีมไทยเองก็ไม่ชนะพวกเราในรายการที่เป็นทางการเหมือนกัน ส่วนในระดับเยาวชนและนัดกระชับมิตร ทีมไทยก็พ่ายแพ้ นักเตะไม่ได้กลัวทีมไทยเลย มีแต่แฟนบอลเท่านั้นแหละที่กลัว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สู้กับซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย พวกเรายังคงต้องการที่จะชนะ แต่พอกลับมาเล่นฟุตบอลระดับหมู่บ้าน กลับกลัวทีมไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากดูจากสไตล์การเล่น และการจบสกอร์ในเกมที่เวียดนามพบกับกัมพูชาแล้ว ถือว่าแย่มาก ในนัดชิงชนะเลิศ น่าจะเป็นอินโดนีเซียพบกับไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ไทยจะพบกับอินโดนีเซียในนัดชิงชนะเลิศ ไทยจะเอาชนะอินโดนีเซีย สามศูนย์ และเป็นแชมป์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังคงเชื่อมั่นในโค้ชปาร์คเสมอ เขาคือคนที่บอกกับนักเตะชุดปัจจุบันว่า ไม่รู้จะไปกลัวอะไรกับทีมไทย เวียดนามจะป้องกันแชมป์ได้อีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่ต้องไปกลัว พวกเราจะเอาชนะทีมไทยในรอบรองชนะเลิศ แล้วก็คว้าแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมาครับ ยังไม่ได้เตะเลย แต่ความคิดเหมือนกับสมัยเมื่อก่อนเลย เราจะออกสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ได้ยังไง แม้ว่าจะไม่เคยเจอกันในระดับทีมชาติ แต่ในยุคของโค้ชปาร์ค เขาได้ช่วยยกระดับสภาพจิตใจของนักเตะให้ดีขึ้นกว่าเดิมมาก สามารถเอาชนะ และทำผลงานได้ดีในรุ่นเยาวชน ทีมไทยเริ่มเบื่อที่จะพบกับทีมของโค้ชปาร์คแล้ว เพิ่งจะจบการแข่งขัน แต่แฟนบอลชาวไทยเข้ามากระโดดโลดเต้น อยากให้เวียดนามและมาเลเซียได้รับชัยชนะ หวังว่าเวียดนามจะทำสกอร์เพิ่ม เพื่อให้ทีมไทยของพวกเขาหลีกเลี่ยงทีมชาติเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากจบการแข่งขัน พวกเรากลับกลัวว่าจะตกรอบ พบกับญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และ ยู เอ อี มาแล้ว มาตอนนี้ยังจะกลัวทีมไทยอยู่อีกเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่สักที คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อย่าไปกลัว อย่างมากที่สุดก็แค่แพ้ ไม่เห็นมีอะไรต้องไปกลัวเลย เกมกีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ปล่อยให้โค้ชปาร์คจัดการทุกอย่างไปเถอะ ถ้าหากจะป้องกันแชมป์ จะไปกลัวไทยทำไมกัน ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ไม่ได้กลัวที่จะต้องเจอกับทีมไทยนะ แต่การเจอกันในรอบรองชนะเลิศ มันคือก้าวที่ผิดพลาด คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากใครดูฟุตบอลอยู่เป็นประจำ ก็จะรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเรากับทีมไทยเป็นยังไง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ความกลัวไทยมันฝังลึกลงในจิตใจของแฟนบอล วิธีเอาชนะใจตัวเอง คือการเอาชนะความกลัว มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าหากตั้งเป้าที่จะเป็นแชมป์ ก็ต้องเจอได้ทุกทีม แม้แต่ทีมไทย ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเจอกัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่เคยรู้สึกกลัวทีมไทยเลย แต่ในทางกลับกัน กลับชอบที่จะแข่งขันกับทีมไทยในเวทีระดับภูมิภาค ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว คุณยังจะกลัวทีมไทยอยู่อีกเหรอ ถ้าหากคุณไปพูดแบบนี้บนท้องถนน ชาวกัมพูชาคงจะหัวเราะคุณแน่ๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฉันไม่ต้องการรู้หรอกว่า พวกคุณจะเอาชนะไทยได้หรือไม่ แต่หลังจากที่เห็นทัศนคติที่น่าตลกในวันนี้ เวียดนามไม่คู่ควรที่จะเป็นแชมป์หรอก คอมเมนต์ท่านมาครับ ทำไมไม่ลองไปถามแฟนบอลชาวไทยดูว่า พวกเขาเหนื่อยที่จะต้องพบกับเวียดนามแล้วหรือไม่ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า บอกตามตรงเลยนะ ทีมไทยควรเชียร์ให้เวียดนามทำประตูให้ได้มากกว่านี้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าต้องการที่จะเป็นแชมป์ คุณต้องเอาชนะให้ได้ทุกทีม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเราชอบกินต้มยำหม้อไฟไทยอย่างมากเลย เกมที่ยอดเยี่ยมกำลังรอพวกเราอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หวังว่าจะเป็นแมตช์ที่ดีระหว่างทีมไทยและเวียดนาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ในเพจอาเซียนฟุตบอล ไม่มีใครสนับสนุนเวียดนามเลย แต่พวกเราสามารถทำได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากไทยพบกับอินโด และเวียดนามพบกับสิงคโปร์ในรอบรองชนะเลิศ มันก็คงจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ หยุดวิพากษ์วิจารณ์กันเถอะนะ แล้วมาให้กำลังใจผู้เล่น และรอชมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศที่สนุกตื่นเต้นและเร้าใจกันเถอะ มามอบหนึ่งหัวใจให้กับทีมบ้านเกิดของพวกคุณกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อาจจะไม่มีใครสนใจกับสิ่งนี้ แต่เวียดนามคือทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ AFF Suzuki Cup ที่ไม่เสียประตูในรอบแบ่งกลุ่มมาถึงสองฤดูกาลซ้อน มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเรามาเจอกันอีกครั้งนะอินโดนีเซีย ฉันหวังว่าคุณจะเอาชนะสิงคโปร์ได้ เพื่อที่ว่าพวกเราจะได้รีแมตช์กันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนจากเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หลายคนคิดว่าเวียดนามกลัวที่จะพบกับทีมไทย <laughs> ประสาทหลอนให้น้อยลงหน่อยเถอะ พวกเราเฝ้ารอที่จะพบกับทีมไทยทุกวันเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สวัสดีชาวไทย อย่าขี้โม้โอ้อวดให้มากนักเลย เมื่อการแข่งขันยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้น จงอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่าถ้าคุณแพ้เวียดนาม คุณจะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้า ทีมไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ถ้าคุณชนะ พวกเราก็ยินดีด้วย เพราะว่าคุณคู่ควร แต่ถ้าคุณแพ้ ฉันจะหัวเราะเยาะใส่หน้าคุณ <laughs> ผมคิดว่าพวกเราแฟนบอลชาวเวียดนามและแฟนบอลชาวไทย มักจะสงสัยอยู่เสมอว่าทีมไหนดีกว่ากัน เพราะว่าในแมตช์ที่เป็นทางการทั้งสี่แมตช์จบลงด้วยผลเสมอทั้งหมดเลย ดังนั้นนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราที่จะหยุดการถกเถียงกัน ผมหวังว่าอีกสองนัดถัดไป จะไม่จบลงด้วยผลเสมออีกนะ ผมจะแสดงความยินดีไม่ว่าทีมไหนชนะก็ตาม ฟุตบอลควรจะทำให้พวกเรามารวมตัวกัน ไม่ใช่แตกแยกกัน ผมมักจะสนับสนุนผู้เล่นเยาวชนอย่างสุภชัยหรือเตียนลิน เช่นเดียวกับผู้เล่นเยาวชนอาเซียนคนอื่นๆ และข่าวที่ดีที่สุดของทั้งคู่ คือพวกเขายิงประตูแรกของตัวเองได้ในนัดสุดท้ายของกลุ่ม เฝ้ารอชมพวกเขาในรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ท่านมาครับ อินโด สี่หนึ่ง มาเล แต่ตั้งรับตลอดทั้งเกมในการเจอกับเวียดนาม นี่มันก็เพียงพอที่จะเข้าใจได้แล้วว่าเวียดนามนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันตลกดีนะ ที่ไทยต้องการจะเป็นแชมป์กลุ่ม เพื่อหลีกเลี่ยงเวียดนาม และเวียดนามต้องการที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม เพื่อหลีกเลี่ยงทีมไทย แต่สุดท้ายแล้ว ทั้งสองทีมก็ต้องมาพบกันในรอบรองชนะเลิศ <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ตอนนี้สตาฟโค้ชและนักเตะรวมถึงแฟนบอลชาวไทยคงจะนอนไม่หลับและหวาดกลัว เมื่อต้องพบกับทีมระดับเอเชียอย่างเวียดนาม และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ความฝันที่จะเป็นแชมป์ของชาวไทยต้องแตกสลาย เมื่อพวกเขาได้ยินว่า เวียดนามอยู่ในอันดับที่สองของกลุ่ม บี แต่ต้องเผชิญหน้ากับทีมไทย และเขี่ยทีมไทยออกไปจากการแข่งขัน ขอโทษด้วยนะเพื่อนชาวไทย เพราะว่าพวกเราไม่ได้เจอกันในนัดชิงชนะเลิศ พวกเราเฝ้ารอนัดชิงชนะเลิศศึกเกาหลีดาร์บี้แมตช์เวียดนามพบกับอินโดนีเซีย
นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังต้องพบกับทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ